เช้าหาอยู่พี่นี่ พี่แล้วพี่ผู้บักยาว บ่มาพี่บัดนี้ พี่ฮะพี่ น้องมีจื้อบ่บอกไม่เท่าอยู่ใช้รักนะ ย่างบ่ดู เป็นหยัง บอกแม่บุญดู หึบอกได้ปะ หึมึงนี่สูงกว่าแม่บุญนี่นี่ บอกมึงนี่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 โอ้ย นี่ เป็นหยังบอกลูกบอกชิมบอกก็ได้ กับสบายดีสบายดีและสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี กันอีกเทื่อหนึ่งเนาะมาทางนี้ก็มา โอ้มาหาทางน้องเมย์กันพี่น้องเอ้ยพากัน มาทางแม่ตู้พ่อตู้บัดนี้ โดยสำบายดี หาน้องเมย์
ลาทางไล่เสร็จ
ไปดีลูก ดู เป็นยังไงเดี๋ยวนี้ฮะ เป็นได้คือหน้าบ่ใครขันใดบ่กายแท้เจ้า เจ็บแห้งบ่ หึ
บ่ปานใด
บ่เป็นไดกินแล้วข้าวฮะ
กินแล้ว
อืมอ้าวบัดนี้ เป็นจังได๋ <laughs> สัตว์เด็ดว่ะ พ่อตู้ อืมสบายดี เอามากับไผคือหูจักทางมานี่
มันบูใจแล้วแต่ว่าเฮาดาวไปสัตว์ลงพูน้
โอ น้องไม้ได้สะ
ฮะ
น้องบิ้งเด้
เขาเฮือน
เฝ้าเฮือนโอ้
แม่นแหละบ่มีผู้เข้าเฮือน มันยังเฮือนอยู่
จะมากับไผสานี่
มากับแม่
โอ้
เอออัน
โอ้โอ้โอ้เพิ่นขี่ล้อมาเลย
งาน
ยังบ่ทันอันนั้นเพิ่นว่ามาโอ้ยยังล้มหลายแม่เอ้ยว่า
อืม
กะไปยังบ่ได้ว่ะ
โดย
กะไปยังบ่ได้แม่เอ้ยมื้อใดหามาเบาๆก่อนจังไปนะแม่
ครั้งแรกบ่มานี่
ครั้งแรกเราบ่เคยมาจักเทื่อ
อ
บ่เคยมาจักเทื่อก็ชั่วโมง
ื ม
ถามหาถามหา
หมู่บางนี่ก็สัตว์ลงทุนบางนึงน่ะไปถามเข้าเคยเฮ็ดงานแล้วบ่แม่นได้ว่าซั่น
โอ้ เออเออเออ นี่แหละบัดแล้วก็มาอัน เฮ้ย นี่แหละบ่อนนั้นเป็นคุมเป็นบ่อกะ
แม่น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 
บ่ยากดอกอันนี้คืออันนี้เอาชั่วก็ชั่ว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 เต็ม
เออ อืมอืมอืม
แม่นแหละ
อ่ะ
อืมนี่เด้รักนี่เด้พ่อเฒ่านี่น่ะรักไม่เฒ่าเอ้ย พี่น้องเมย์พาพ่อเฒ่าไม่เฒ่าย่างให้พี่ลูก
แค่อันโตโตโต
อันนี้แหละ แมน พี่ไม่เฒ่าว่าเบิ่งพี่ นี่รักนี่แล้วก็ได้ทั้งหลังเจ้าผู้
โอ้
แมน
ไปพี่บ่ไปคุณ
ไปพุ่นผู้ นี่ รักนี่แล้วก็ไปทั้งพุ่นบัดนี้ รักนั่นไปสิพาย่างไปเบิ่ง พี่แหละ อืม เฮ้ย พี่รักพี่แล้วบัดนี้ อืม
มันเกิดเป็นเกิด
อืม
โอ้
อืม
อืมโอ้ สาวห้าบ่ลงมา
เช้าหาอยู่พี่นี่ พี่แล้วพี่ผู้บักยาว
แล้วก็จะวันนี้
บ่มาพี่บัดนี้ พี่ฮะพี่ น้องมีจื้อบ่บอกไม่เท่าอยู่ใช้รักนะ ย่างไปดู
ก็กระทวงแล้วทวงแล้ว
อืม กว้างแล้ว เอ้พี่
โอ้ยก็ซ้ำที่อยู่เฮ็ดช่วงพักช่วงครัว
นี่ รักนี่บัดนี้ อ่าใช้รักหนึ่งได้น้องมี ใช้ จื้อบ่ใช้ข้าพ่อเฒ่าย่างเลยมาพี่พ่อเฒ่า เอ้ อืมพี่ เห็นปะ อ่า นี่มีแต่คันพ่อเฒ่าดุก็มากวนให้ร้าน
เออก็ไม่เท่าเลยจะได้มา
นี่ บ่อนไหนมันบ่เพียง นี่เด้ นี่เด้นี่เด้ อืมนี่พุ่น
โอ้
พุ่นพุ่น อ่า
จำที่นั่น แล้วโอ้
พุ่นหนทางก็อยู่พุ่นผู้หนทาง อันนี้เป็นหลังบ้านนี่อันนี้เดินเขาทางนี้
เออ
หนทางอยู่ทางพุ่นพุ่นและผู้โค้งผู้โค้งพี่ก็ได้พี่ อืม
ทางอ้อมเนาะ
แม่นทางนี่อ้อมไปเลยเพิ่นเฮ็ดให้ นี่ไปพุ่นผู้ อันนั้นก็ของของน้องมวยฮะเจาะน้ำฮะ
ห้องเท้าอันนั้นเด้
ข้าวผัดบ่
แม่น
พุ่นพุ่นบอนเพิ่นปงท่อเด้
โอ้
แม่น
โอ้
บอนเพิ่นปงท่อ
ดีแล้วมาอยู่จุ่มกันแบบนี้มันดีแล้วเออใช้บ้านเดียวจุ่มกันอันนี้
แม่น โดยน้องก็สิบ่ย้านอีก มาสองคนก็น้องก็บ่ย้าน
บ่บ่ อืม บ่ย้านแล้วในรายการแถวนั้นก็เขาเจ้ามาซื้อก็จะมาอยู่อีกอันนั้นก็ได้ฮะ
อืม แม่นผู้ก็มีขายอีกผู้
แม่นโอ้ยัง
เพิ่นเว้านะ
ยังหลายคันว่าซั่นเนาะดินแถวว่านี่เออยังหลายยังหลาย
แม่นยังหลายอยู่
อันใช่ๆอันอันบ่อันว่าอันดินนั่นแหมในเลือกเก้าเมตรตัวนั้นบ่
โอ้แนวชนผู้ เหลือเก้าเมตร สิเอาบ่เอาต่อให้หลานบ่
อย่างว่าเนี่ยฟังเบิ่งก่อนอย่างว่านี่แหละ
ถ้าสิเอาต่อให้หลานได้สิถามให้ยันว่าอยากซื้อให้หลาน
ฟังเบิ่งก่อนยังสิปรึกษากับเขาอยู่กรุงเทพฯนะลูกอยู่กรุงเทพนะ
ฮะ ปรึกษาไผ
ว้าย ปรึกษาลูก
<laughs>
เขาเองนี่แหล้ว
บ่
ว่าคันว่างหันก็
มันบ่มันบ่กว้างทางพี่น่ะ คันว่ามาเฮ็ดเฮือนน่ะมันบ่กว้าง
บ่กว้างแท้
อืม
บ่คันคันเฮ็ดขึ้นหน่อยได้อยู่ดอกคิดว่าอันไม่เท่าคันสิบเมตรนี่อันนั้นน่ะ
อืมนี่เด้มันก็ยาวอยู่นี่เด้
โอ้ก็
นี่
ใหญ่เฮือนนี่
นี่เด้หันแล้วหาไปพุ่นแล้ว อืม
เนาะอันน่ะแม่มัมเนาะ ดินประพันธ์ก็ซ้ำนี่แล้วดินประพันธ์นี่
อืมนี่
เออก็คือนี่สิบเมตรอันนั้นน่ะอันนี้เก้าเมตร ก็พอเอาได้ว่าแล้วผม
เป็นยังคือพับตาที่แท้ถามเนี่ยฮะมึงเป็นยังหันหน้านี่เป็นยังอันนี้ฮะบ่เป็นยังคือยังให้นี่บ่หึ
แม่กับลูกแม่กับลูก
บ่เป็นยังอันนี้ฮะ เป็นยังไม่ตู้ให้หลานอีกบ่จักบ่
แม่ไม่ได้หาย
เป็นยังค่ะ
แม่ถามมันว่าหาทางแม่ลงทางบอกแม่แน่บอกแม่แน่ว่าบอกบ่จบแม่ไม่ได้ยินนะว่า
โอ้ บ่เป็นยังคือให้นี่ถามเนี่ยเป็นยังบอกมาหึ เป็นยังล่ะบอกแม่บุญเนาะ หึเจ็บแขวแห้งบ่ เจ้าเป็นยังสละมันอยากให้บ่ อยากให้ อยู่ซื่อก็อยากให้ อ้าจางเป็นแท้อันนี้ให้กว่าได้ดินใหม่เฮือนก็สิได้เด้อบ่ ฮะเป็นยัง บอกแม่บุญบ่ หึบอกได้บ่ หึมึงนี่สูงกว่าแม่บุญนี่นี่ บ่มึงนี่น่ะใหญ่นี่โอ้ย นี่ เป็นยังบอกลูกบอกชิมบอกก็ได้หึไผให้มีผู้ให้บ่ คือให้จ้ะหึ บังมือบายตำหุ่งเช็ดตา <laughs> เงียบเด้อเงียบเด้อเจ็บแขวแห้งบ่ ฮะเดี๋ยวแม่บุญพาไปหาหมออีกจังไดจังไป นะให้โอ้ยเป็นยังเด้ลูกสาวข่อยอันนี้ ฮะ เงียบเด้อ เงียบเป็นว่า <laughs> เงียบทั้งน้ำตาแล้ววันนี้ <laughs> ว่าหายลูกบ่หายโอ้เป็นยังอัดอั้นยังอีกมีผู้ใดบ่ให้เจ้าบ่หึ แต่อยากให้ชื่อนี่ บ่ฮะ
มันอยากให้เอง
อยากให้อยู่บ่อยู่ก็อยากให้บ่ได้เจ็บบ่ได้ปวดบ่ ตายช่างเป็นแท้บัดนี้เอ้าอยากให้ก็ให้ซะให้ดังๆเนาะ มันช่วงอะ ให้ เออช่างเป็นแท้ ได้ดินใหม่เฮือนก็สิได้น้ำก๊อกก็สิได้มื้ออื่นนี่มื้ออื่นก็มาอีกเด้นี่ บ่มาว่าเพิ่นเจาะน้ำได้มื้ออื่นนี่ หนึ่งมื้อแลงนี่มาเข้าเพื่อช่างนี่เด้อ เด้ออืมมาเข้าเลยเตรียม ให้ผู้ตู้เอารถออกมารถคันผู้ตู้บ่ได้ไปเล่นใส่เด้อลูกเด้อ เออมื้ออื่นนี่เพิ่นสิมาเจาะน้ำให้เจ้า เด้อ ฮะผู้พวกนี้ไม่ตู้ไม่ตู้เอ้ยทางนั้นบ่แม่นเด้พี่ทั้งพี่ <laughs> โอ้ยไม่ตู้นี่ ทางนั้นบ่แม่นพี่มาทางนี้ไม่ตู้
ก็เลยจะได้ลายโหลด
อยากได้ลายโอ้ยเห็นมันไปบอกไม่ตู้เนี่ยผู้ <laughs> พูนทั้งพ้นดินนั่นโอ้เห็นว่าไม่ตู้บ่จักมอง <laughs> โอ้ทั้งพ้นแหละเออ
ตายแล้วมาสู้นี่เนาะ
โอ้ ไม่ตู้ดิ
โคตรแล้วมันต้องยังเนาะเวทรักมันเนาะ
เออ อืม โอ้ทั้งแม่น้องมวยมาแต่ใช้อะนะ
มาแต่สลัน
โอ้ อาสบายดีเด้อ
เออสบายดี
โดย
เอาเงินมาให้แม่บุญ
เงินค่าหยัง
เงินค่าซื้อถ้วย
โอ้เรืออยู่วะใช้เงินบ่เป็นเนาะเจ้า
โดย
โอ้แม่ตู้นี่อยากได้ลายกวดเอาฮ้อนของเพิ่นเนาะแม่เนาะ
ว่าอยู่ไหนโอ้ย มันลืมบ่คนรักแดนเนาะ
<laughs> นี่บอนมันเป็นคู่สิก็เอาเสียมจกสะลงอืมโอ้ไม่ตู้นี่คือสีแปลนได้ค่ะไม่ตู้มาคุมือนี่เนาะอืมด้าผู้ละเฮ็ดโอ้ห่านโอ้ยอยู่พูนไม่ตู้ละเฮ็ดบ่ได้ยากพุ่นน่ะ
เด้อที่พุ่งกินนี่นะ
โอ้โอ้ห่านมึงดูไม่ตู้เฮ็ดนะแม่มึงดูห่าน
บ่บ่ลูกบุญ
ฮะ
อันเขาบ่เขาปิดหน้ามาผิดเลยเนาะ
โดยโดยผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นวางแผนไว้เบิดแล้วบ่ตู้เอ้ย
เขาเลยเขาเลยเพราะว่าจะเลยตกคุณมันหุ้มหน้าบ้าน
โดยผู้ใหญ่เพิ่นเพิ่นวางแผนเบิดแล้วผู้เพิ่นซื้อเพิ่นผู้สิปลูกเฮือนปลูกซานน่ะ
เขาปิดหน้าไปพูดแล้วมันบ้านบ้านละแบบพอได้จ้องหนนะ
พระ
เขาเขาปิดหน้ามาผิดแล้ว
ก็ธรรมดาแล้วไผสิปิ้นหน้าไปหลังบ้าน
เออว่ะ
เพิ่นปิ้นหน้าปลูกเฮือนเพิ่นก็ปิ้นไปทางหน้าบ้านพู้นแล้วเอ้อเห็นบ่ฮักก็เด้กวดไว้บัดบัดมาอยู่ก็ได้ฟิงได้นี่อืมไม่ตู้นี่อืมอืมเอ้าอยู่ทางใต้มันก็ควันใส่ตาตัวเองนะลูก <laughs> โอ้ไม่ตู้นี่
ตู้กับผมมีตาลังเลยเนาะ
อืม
เฮ้ย
มื้ออื่นเนี่ยให้อีนั่นอีนั่นวิ่งเข้าแล้วก็ค่อยมาส่งเจ้าพี่มากวดอันนี้
ไม่ตู้มื้ออื่นนี่สิเจาะน้ำให้เจ้ามาเข้าลายในเด้อมื้อแลง
โดย โดย โดย
เพราะว่าต้องมาเพื่อสร้างเพิ่นนำ
โดย
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
สิได้มาเจาะน้ำมื้ออื่นนี่
โดย
เจาะของน้องนี่แล้วแม่นอยู่พี่
เจาะน้ำเสียบเจ็บประแดกชูกินได้ป่ะนี่
อ้าวแจ้บ่แดกแจ้
แล้วบ่แล้วบ่มื้อนี้อันอันนั้น
หืม
แล้วแล้วมื้อนี้หั่น
ครับนั่นน่ะ
แล้วก็เพิ่นบ่ได้เฮ็ดดอกมื้อนี้มันกระเทิน
บ่อันอันอันน่ะครับนั่นแล้วอยู่บ่มื้อนี้ซั่นดอก
แล้ว
เออ
จักเม็ดเนาะ
จักบ่ฮู้ประมาณยี่สิบปลายแหละเพราะว่าเพิ่นก็บ่ได้นั่นหลายดอกอืม
เอ อ
อืม
เจอเจอแล้วบ่น้ำหั่นน่ะ
ยังยังหาก็ได้สิบสองเมตร
โอ้
อืมเห็นบ่บ่มันเป็นขุมแน่เฮ็ดเมียนได้บัดตั้งเฮือนมันก็โหลบงบเงียบได้ไม่ตู้เอ้ย
เออแม่นแล้วแม่นแล้ว
เออได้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 
อืมมาเฮ็ดช่วยหลานแล้ว
โอ้ยได้เท่าละเนาะจะว่าบ้านมาอยู่ทำน่ะทำลังแวกคุณแวกพี่คือไร
อืม อืม
นี่
ช่อยแท้วะ
มื้ออื่นเอาส่วนมานั้นนี่มาท่วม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 มื้อนี้ท่วมท่วมท่วมแล้วก็
โดย เจ้ากับมืออื่นมาส่งเลยเจ้าอยากไปเวียกก็ไปทางประตูก็ได้อืมอืมอืม
นี่แหละโอ้ผักอะไรปลูกนี่โอ้
โอ้
ได้เรื่องได้เรื่องดินนี่
หากล้วยอันนั้นได้มาปลูกกล้วยน้ำว้ากล้วยกินสุก
แม่นแม่นแม่น
กล้วยอันห่อข้าวต้มนั่น
ป้าตก
งามขนาดเลยดินนั่นนี่เนาะ
โอ้
นี่บ่อนนี่มักตัวนี้แม่นเด้อแม่ตู้นี่บ่อนมันโกนมาเคลียร์มันเพียงเด้อเจ้าทะดุ <laughs> อืม โหหาแม่ตู้นี่หันอะลิอันนี้
อ้าว
โอ้เบิ่งดูมีแม่ตู้เจ้าน่ะหันซ้ำ โอ้ โอ้ เต้าโห
ตัวใส่คุ้มกันแล้วดีก่อน
พอตู้ได้ชาวบ่หันบ่
เออก็หันคือกัน
ลองมึงดูฮะลองมึงดู
คันบ่หันก็บ่มาคนแล้ว
เออ
เชี่ยเชี่ยเชี่ยเลยเชี่ยเลย
อืม โอ้แม่ตู้เฮ็ดฟ้าแล้วควันดดตวด
เด้
โอ้
อ
เอาช่วงเอาช่วงมา
โอ้ เออเด้อ
มานี่พ่อหามือแป้นแป้งรุ่น
เออ
อืม
โอ้ยมือเดียวมันก็แล้วแล้วอันนี้
นี่ เออเด้อโอ้ หุ่นน่ะอืม อืมฝุ่นคักเอ้ยฮะ
สิเรือบ่
อืม อืมมันสิเรือบ่
บ่เรือดอก
อืม อ่ะประตูก็เฮ็ดแล้วไว้ได้หลายคนบัดนี้ โอ้แน่ควันใช่เมียผู้เจ้านะ
เออ
โอ้
สู้ทนอยู่แล้ว
อ่าเฮ็ดซอยลูกซอยหลานหั่นแหละเฮ็ดจังได๋ อืม
บอกมันนะผมรู้สึก
ผักได้ดินทางนี้ปลูกผักอู้ไว้เว้า
มันเป็นดินดงเด้
แม่น
มันมันงามมันงามดิงาม
มะกล้วยทำเด้อเฮาแค่แฮนนู่นนี่ฮะ มะกล้วยเขาดินอันนี้ได้
เอากล้วยกินสุกมาปลูกกล้วยน้ำว้า
แม่น
มันจังห่อข้าวต้มข้าวตาบได้
แม่น
อืม เออ
ว้าโธ่
เออพัก เป็นได้เป็นตะไหวบ่เจ้า ไหวไหม ไหวไหมคะ ไหวบ่
ไหวอยู่
ไหวอยู่ <laughs> สู้สู้นะ
ไปเมื่อก่อนไป มือยังมาไหม
หางสิกลับแล้วบ่วันนี้
แม่น
โอ้
เอ๊ะเพิ่นจะไป
โดยโดยอามื้อหน้าจังมาใหม่เด้อพ่อตู้แม่ตู้เด้อ
มื้อหน้าเขาจะไปส่งจะเอาเขาเจ้ามาส่งนี่หรอก
โดยโดย
มื้ออื่นสิมาใหม่
โดยอ่ะอ่ะ
แล้วแล้วแล้วมื้อนี้แล้วแล้วมื้อ
อ่
นะ
นี้
าโดยขอบใจหลายๆเด้อ
จ้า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 
ใจ
โดยสำบายดีอ่ะทางพ่อีตู้แม่
สบายด โอ้ย
โอ้เพิ่นสิไปส่งแขกเนาะเพิ่นอยากมาเยี่ยมเบิ่งค่ะแม่ตู้ยังบ่อยากเมื่อแล้วว่ะ อื
เพิ่นขึ้นอยู่น้องนี้นะบ่น้องพือนี่น้องบ่ดัดบัด
ม โอ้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 โดยโดย
มาส่งคิวอยู่ตลาดใหญ่เพิ่นว่า
โดยโดย
เด้อขาดเด้อลูกเด้อ
โดย
เดี๋ยวเจ้าบุญมีอะไรให้กับเมืองนำคน
โดยพ่อตู้เอาเมื่อแล้วเดี๋ยวแม่ตู้
เออ
โดยเพราะว่าน้องเมย์ถือมันยาก
แม่ซื้อเอาเสียมเดียวเนาะ
โดยโดยโดย
มื้อแม่นั่นนี่มื้อแม่ซื้อหนึ่งข่าวมาไว้
โดยอ่ะ
มาได้ไปดีได้
เดิน เดินค่อยไป
ลาจากก่อนได้ไปได้
โดย ไปแล้วแม่ตู้ ฮ่า ทางน้องเมย์เป็นจังไดเด้ลูกสาวข่อยนี่ ว้าพุ่นน่ะทางผมมีแต่กกติ้วได้เห็นบ่คันเฮาบ่ทำความสะอาด กกติ้วมันกระปงขึ้นมา กกติ้วมันขึ้นแต่เฮาต้องมาดูๆนี่บ่อนไหนมันเป็นคมเฮามาเฮาก็เคลียร์ลงเพอเพิ่นย่อเฮือนเด้ อืมๆๆ อืม เมื่อยก็พักผ่อนเดี๋ยวแม่บุญสิพาไปอั่น ให้หมอถอนแข้ว <laughs> เบิ่งหาอ้าเบิ่งดู มันเจ็บบ่โอ้บอกเพิ่นเด้อว่าใส่ใส่สูงแลมันเวลานั่นแหละมันถูกแข้วแล้วมันเจ็บเนาะล่ะเนาะ
โดย
มื้อนี้มันเจ็บแฮงบ่ โอ้เดี๋ยวแม่บุญสิพาไปเนาะ อ่ะจังใดก็สิพาน้องเพิ่นไปอั่น นั่นซะก่อนพี่น้องเอ้ยจื้อเด้ออีหล่าเด้อรักเด้อเวลามาพ่อตู้แม่ตู้เพิ่นบ่อยากจื้อ อืม พ่อตู้แม่ตู้เพิ่นบ่อยากจื้อได อ่ะบ่เป็นหยังเดียวพี่ได้สิพาน้องเพิ่นไปอั่นหาหมออีกก่อนเฮาก็ได้แข้วเพิ่นเจ็บเนาะ
โดย
อืมเสียมนี่ไปให้พ่อตู้เอามือไปนั่งไปไปใส่ล้อพ่อตู้รถต้องเถื่อเลยพาไปหาหมอเลยเด้ ไปแล่นไปให้พ่อตู้รถ อืม อืมผู้ ให้น้องเอาเสียมไปไว้ก่อนเฮาก็สิไปหาทางอัน นั่นเลยเอ้อดีใจนำน้องเมย์เพิ่นเฮาก็ได้ ติดกันไปเลยพี่น้องเอ้ยผู้ ทางบ่าวพัดก็สิได้น้ำทางน้องเมย์ก็สิได้น้องมวยก็ได้โอ้ยขอให้ผู้ใหญ่ใจดีได้บุญหลายๆเด้อเนาะสัตว์เพิ่นช่วยสัตว์ว่าให้บุญค้ำนำสู่เพิ่นเด้อผู้ใหญ่ทุกๆท่านที่ว่าเมตตาสงสารคนทุกข์คนยากคน ได้ที่อยู่ที่อาศัยพี่น้องเอ้ยขอให้เพิ่นบุญค้ำนำสู่อายุมั่นขวัญยืนผู้ใหญ่ใจดีทุกทุกท่านเนาะที่ยื่นมือเข้ามาช่วยน้องเมย์กับน้องบิ้งพี่น้องเอ้ยให้เพิ่นสุขภาพร่างกายแข็งแรงความเจ็บบ่ให้ได้ความไข้บ่ให้มีมีแต่อายุมั่นขวัญยืนเนาะ อ่ะจั่งซั้นก็สิพาทั้งน้องเพิ่นไปหาหมอก่อนเฮาก็ได้เนาะล่ะเนาะ
โดย
เฮ้อถามใหม่ดู ความหันน่ะเป็นหยังคือไห้ หึบอกแม่บุญดู หึ เป็นที่ได้ไห้หยังกินนี่บอกนี่คุยแบบมันต่ำใจแบบใด หึ
<laughs>
บ่ฮู้อยากไห้ซื่อๆ
โดย
แบบ
มันอยาก
อยากให้บ่บ่อยากมาอยู่พี่บ่หรือว่าแนวใด
บ่แบบ
เห็นแม่เฒ่ามาแล้วดีใจแบบนี้บ่
โดย
เห็นพ่อเฒ่ามาเยี่ยมแล้วคิดค้อย แบบนี้บ่ บ่คิดว่าเพิ่นสิมาบ่
โดย
เพิ่นเพิ่นอะอันนั้นนี่ก็สิขออนุญาตถามทางน้องเพิ่นเนาะทาง เอฟ ซี เฮาก็สิว่ากันตั้งแต่หันมานี่เพิ่นก็ได้เว้าได้ฮ้ายเจ้าอยู่บ่ล่ะบัดนี้
แต่ก็เคยอยู่
ก็มีอยู่ อืม อะ อย่าเพิ่นอย่าซักอย่าซาเพิ่นเนาะ จั่งใดก็เพิ่นเลี้ยงเรามาตั้งแต่น้อยน้อยอีหล่าเอ้ย
โดย
จั่งใดเรามีเรือนมีซานของเราแล้วเราจั่งมาอยู่กับน้องเด้อลูกเด้อ มันจั่งสำบายใจเรา ตอนนี้ก็อดอยู่นำเพิ่นไปก่อน จั่งใดเพิ่นก็เลี้ยงเรามาแต่น้อย
โดย
เพิ่นก็ส่ำพ่อส่ำแม่เรา บ่ให้เครียดบ่ให้ซังเพิ่นเด้อลูกเด้อ
โดย
เออ เพิ่นเว้าหยังก็เว้าง่ายฟังความ เออ เห็นบ่ทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นนี่เพิ่นรักเจ้าส่ำใด ดินก็ซื้อให้เจ้า เรือนก็สิเฮ็ดให้เจ้า หากแต่ว่าไปตามขั้นตอนเนาะ ตอนนี้ก็เสาเพิ่นก็เฮ็ดแล้ว เพิ่นก็สิมาส่งแล้วแหละเนาะ เพิ่นก็ได้บอกแม่บุญแล้ว
โดย
บางทีบ่แม่นมื้อนี้ก็อาจสิเป็นมื้ออื่น จั่งใดเราก็สิพาน้องไปหาหมอบัดนี้เนาะล่ะเนาะพร้อมแล้วบ่สิไปหาหมอนี่
โดย
ไปถอนหรือไปหยังบัดนี้ <laughs>
ไปเอาอันนี้ออก
อืม ไปให้เพิ่นเอาออกจักหน่อยเนาะลูกเนาะ
โดย
ไปซะ ซั้นอำลาพาจากพี่จากน้องไปก่อนเนาะล่ะเนาะ อ่ะสำบายดีเด้อลูกเด้อสู้ๆเด้อบัดนี้เด้อ
โดย โดยสบายดี
จั่งใดก็
โดย
มีที่เป็นของเราแล้ว บ่ต้องคิดหยังหลาย
โดย
ปล่อยตัวให้สบายสบายเด้อลูกเด้อ
โดย
ไผสิเว้าหยังก็บ่ต้องไปใส่ใจ อืม เฮ็ดได้แนวใดมันสิสบายใจเราเนาะ
โดย โดย
ให้เอาที่สบายใจว่าซั้นซะ ไป ไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้เนาะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้ลาพี่ลาน้องไปซะก่อน ฝากพ่อแม่พี่น้องเป็นกำลังใจให้ทางน้องเมย์แหน่ แล้วก็ติดตามกันต่อไปว่าเรือนของน้องเมย์นี่สิฮอดขั้นตอนใดเนาะพี่น้องเอ้ย ไปลาพี่ลาน้องไปก่อนบัดนี้สำบายดี